He is selfish กับ he is being selfish ใช้ต่างกันยังไงครูปุ้ยนะคะกับ Learn English one minute ประโยคที่บอกว่า he is selfish เนี่ยเป็นประโยคที่เราเนี่ยเอาไว้บอกว่าคนคนนี้มีนิสัยแบบนี้นะคะ ซึ่งคำว่า selfish ในที่นี้ก็แปลว่าเห็นแก่ตัว หมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นคนเห็นแก่ตัวใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้เขาก็ยังเป็นคนเห็นแก่ตัวอยู่นั่นเอง เราจึงใช้ประโยคว่า he is selfish แต่ he is being selfish ประโยคนี้นะคะ จะเป็นประโยคที่เราเอาไว้บอกว่าปัจจุบันนี้เขาเป็นคนเห็นแก่ตัว นั่นหมายความว่าไงคะ หมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ตัวเลยนะ แต่ปัจจุบันนี้เขาเริ่มเป็นคนเห็นแก่ตัวนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เพื่อนเราเนี่ยอาจจะมาบอกอะไรเราบางอย่าง และทำให้เรารู้สึกกังวล คือก่อนหน้านี้เราไม่ได้รู้สึกกังวลเลยนะ แต่พอเพื่อนพูดประโยคนี้มาปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกกังวลเลยนะคะ เราก็จะพูดว่า I am being nervous ซึ่งเพื่อนฟังปุ๊บเพื่อนจะรู้เลยว่าเราเริ่มรู้สึกอะไรแล้วคะ กังวลแล้วนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you at Learn Land. Bye bye.